สวัสดีครับ ผม Ouisoundman ครับ วันนี้จะให้ดูว่าลำโพง Electro-Voice เมื่อ Simulate ในโปรแกรม Preview งานที่ผมเคยทำว่ามันตรงไหมงานจริงกับ Simulate จะทำให้ดูนะครับ
We Sound Designer.
เริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เราดูที่โปรแกรม Preview นะครับของ Electro-Voice นะครับ เวอร์ชันที่ผมใช้ถ้าดูตามเมาส์ผมก็ หนึ่งจุดแปด แล้วนะครับ แล้วก็ผมจะให้ดูงานนี้ที่ผมทำเดี๋ยวผมจะ Simulate ว่างานจริงๆเนี่ยที่ผมเคยทำอันนี้คืองานที่ใช้ลำโพง Electro-Voice ที่ผมเคยทำนะครับ ตอนที่ทำนั้นใช้ซอฟต์แวร์รุ่นเก่า Simulate นะครับ ก็จะเป็น Lab ทู ที่ออกไปทาง Excel นะครับ ถ้าท่านใดเคยใช้นะครับ พอดีซอฟต์แวร์ สาม ดี ตัวนี้รองรับลำโพงตัวนี้ด้วยเนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับ ก็เป็นงานนี้ประมาณนี้นะครับเนี่ยโปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะกินสเปคนะครับ กินสเปคมาก แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำลำโพงเยอะมาก เพราะว่าคอมที่ใช้มันต้องแรงมากนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ด้านบน New Project ตรงนี้นะครับ คลิก แล้วก็ New Project ได้เนี่ย สามารถตั้งชื่อโปรเจกต์ได้เลยเนี่ยคอนเสิร์ตอะไรก็แล้วแต่สมมุตินะครับเนี่ย venue ก็คือสถานที่ สถานที่ไหนสถานที่ A เนี่ยนะครับไอตัวถ้าดูตามเมาส์ตัวนี้ venue ก็คือตัวกำหนดพื้นที่ผู้ชมพื้นที่ stage นะครับ หรือ import image ก็ได้นะครับ แล้วก็ sound source ตัวนี้ก็ไว้ add พวกลำโพง sub ลำโพง ground stack หรือ line array นะครับ acoustic ตัวนี้ก็ไว้วางไม้วัดก็ simulate ก็เหมือนโปรแกรม simulate อื่นๆ ของลำโพงยี่ห้ออื่นนะครับ ส่วน Project Project Setting นะครับประเทศถ้า default เมื่อ install แล้วเนี่ยลำโพงไอ้ project โทษที project มันจะ default ไปเป็นหน่วยเป็นหน่วยเป็นฟุต แล้วก็องศาฟาเรนไฮต์นะครับ เราต้องมาเปลี่ยนเพราะว่าเราคุ้นเคยกับหน่วยเซลเซียสนะครับ องศาเซลเซียสแล้วก็หน่วยเป็นเมตรใช่ไหมครับ เราคุ้นเคยกับตรงนี้นะครับ เมืองไทยเรานะครับ ก็มาที่ Project Setting แล้วก็มันจะมีแถบด้านล่างนะครับ Master Project Setting ติ๊กตรงนี้นะครับ เปลี่ยนหน่วยเป็น Metric ครับ ก็ Set default เข้าไปโชว์เรียบร้อยนี่ แล้วก็ temperature ก็คือหน้างานจริงประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะใส่เหมือนหน้างานจริงเลย สามสิบ แล้วก็อันนี้เป็นความชื้นในอากาศนะครับ Absorption ก็คือการสูญเสียในอากาศนะครับ เปิดไหมเปิดไว้ก็ดีนะครับ เพราะชีวิตจริงมีการสูญเสียในอากาศอยู่แล้ว อ่า ดูแท็บไปเรื่อยๆนะครับ ดี บี แรงก็คือ อ่า เวลาเรา simulate เนี่ย มันจะ rainbow เป็นสีว่า สีไหนประมาณกี่ ดี บี อันนี้ก็กำหนดได้นะครับ ความเข้มนะครับ ดูตามเมาส์ผมก็คือเวอร์ชันตรงนี้ก็คือถ้าติ๊กปุ๊บ จะเป็นตัว capture เหมือนกับเราเขียนแบบสามมิตินะครับ font size อะไรก็แล้วแต่ capture ไว้เป็น scene เป็น scene ไว้เรียกดูแค่นั้นครับ ส่วนตัว i ตัวนี้ก็เป็น เป็น help file นะครับ ไว้อ่าเนี่ย help file อยาก อยากคู่มืออยากใช้อะไรอยากดูอะไรก็ help ดูได้ ส่วน report ตรงนี้ถ้าคลิก มันจะให้ save export ออกไป ไปเป็นเอกสารนะครับ ว่าจะเราจะ export ออกไปตอนไปใช้งานตอนปริ้นออกมาเป็นเอกสารได้เลยนะครับ ซึ่งสะดวกมากๆ ผมว่าค่อนข้างที่จะ สะดวกเลยนะครับ อ่า นี่ก็ move ไม่เป็นไร world world นี่ก็หมุนนะครับ อ่า rotate นี่ก็หมุนไอ้หมุนชิ้นงานนะครับ นี่ move ชิ้นงานดูตามเมาส์ผมไปนะครับ scale ก็ไว้ขยายชิ้นงาน ส่วน snap grid snap angle ก็คือตัวตารางตัวนี้นะครับ ตาราง ตัวตารางตัวนี้ snap object ก็ เหมือนกับการขยายขนาดตามตารางประมาณนี้แหละครับ ก็เหมือนเหมือนลักษณะการเขียนแบบ อันนี้เป็น ทำเป็นภาพทำเป็น slide show นะครับ แล้วก็ Visual Layer ตรงนี้ก็คืออ่า เนี่ยเอาไว้โชว์ grid โชว์ เส้น นะครับเนี่ย โชว์ polar อ่าเดี๋ยวผมจะพาทำให้ดูนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เอส พี แอล Control ก็ ตรงนี้ก็คือ Air Absorption ก็คือเปิดการสูญเสียในอากาศ จะ Auto Apply เอส พี แอล ไหม เวลาเราแก้งานไปเรื่อยๆ มันจะ Apply อ่าผมแนะนำว่าอย่าไปติ๊ก เพราะว่าถ้าเครื่องเราสเปคต่ำเนี่ยอย่าไปติ๊ก ว่าค่อนข้างที่กินกินสเปคมากๆ ไว้กด update predicting เนี่ยทีเดียวเลยครับ แล้วก็ตัว cut view ก็คือมุมด้านข้างแค่นั้นแหละครับ ไม่มีอะไร อ่ะ เดี๋ยวผมจะพาพาสร้างตามงานจริงเลยครับลำโพงจริง ๆ ที่ผมใช้นี่คืองานนี้ แต่ว่าที่เคยทำก็คือใช้ซอฟต์แวร์รุ่นเก่า Simulate นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่าถ้าเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่มันตรงกับที่เคยทำงานมาไหม แล้วมันเป็นยังไงนะครับ มันสะดวกมากไหมที่จะไว้คำนวณนะเดี๋ยวผมสร้างเวทีก่อนก็คือไปที่ Venue แล้วก็ไปที่ Stage อ่าลืมบอกไปนะครับตัว scroll mouse ตรงกลางเป็นเป็นการเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับนี่ scroll mouse นะครับ ส่วนถ้าเราคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลาก มันจะเป็นการหมุนดูนะครับอ่าโอเค ส่วนถ้าคลิกขวาแล้วค้างแล้วก็ลากมันจะเป็นการขยับ อ่าโอเคนะครับ stage หนึ่งผม add มาแล้วนะครับนี่แก้ตรงนี้หน้า venue ตรงนี้ดูตามเมาส์ผมไปนะครับตอนนี้หน่วยเป็นเมตรในความสูง หนึ่งจุดห้า ไซส์ ลึกแปดอ่าประมาณนี้แหละลึกอ่า ลึกสิบ อ่าผมก็ใส่ลึกไปอ่าเวที loop ประมาณสิบแปดก็ใส่สิบแปด อ่า พยายามให้ ตรงกลางให้เส้นสีเขียวเราจะได้ดู ลายกิจง่ายเนี่ยตรงกลางอยู่เส้นสีเขียวเนี่ย ทีนี้ผมก็ add พื้นที่ผู้ชมเข้ามานะครับ สร้างพื้นที่ผู้ชมเข้ามาแล้วก็เป็น ตัวนี้นะครับ พื้นที่เปล่าๆนี้ ผมก็ดึงออกมา นี่ ถ้าเราดูตามเมาส์ผมนะครับถ้าเราคลิกสเกลตรงนี้มันจะเป็นการ ขยายขนาดถ้าเราคลิกไปที่ move เนี่ยมันจะเป็นการเลื่อนเลื่อนเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวผมคลิกไปที่ scale นะครับดูตามเมาส์ผมไปนะครับ มันก็สามารถขยายได้เห็นไหมครับหรือเราแก้เอาเลยเราแก้แก้ที่แผ่นสองก็คือ audience เป็นผมตั้งชื่อว่า area แล้วกันแล้วก็เป็นไซส์ความกว้างสัก สองข้างลำโพงก็สัก สี่สิบเมตรแล้วกัน ระยะจนถึงเลย front of house ที่หน้างานนั้นมันก็ประมาณ ตีไปหกสิบเมตร ครับแล้วผมก็คลิกที่ move นี่ดึงออกมา ผมจะพา simulate แล้วก็ใช้ไปด้วยนะครับ เผื่อท่านใดมีลำโพง Electro-Voice จะได้ จะได้ใช้เป็นด้วยแล้วผมเนี่ยผมคลิกซ้ายลากมันก็จะหมุนคลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากเมาส์มันก็จะหมุนอย่างนี้ ทีนี้ผมจะ add ลำโพงตัวนี้เข้ามานี่ นะเป็นซับวูฟเฟอร์เนี่ย นี่ sub ผมวางกับพื้น แอล อาร์ เลยนะครับดูตามเมาส์ผมไปนะครับเนี่ย แต่ผมวางเป็นแนวตั้งนะครับก็ไปที่ Sound Source นะครับ Add Sub Array นะครับ อ่าถ้าเป็น sub เดี่ยวๆผมก็อ่าถ้าอยากให้ง่ายก็คือเรา add หนึ่งใบอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกชนิด sub ยี่ห้อ sub ตัวนั้นมัน เอ็กซ์ หนึ่งสองหนึ่งสองแปดนี่ครับเป็น เป็น vertical นะครับ dual vertical นี่คลิก นี่นะครับ อ่าคลิกที่ move นี่แล้วก็ดึงมานี่ครับอันนี้ก็คือถ้าเรา add ใบเดียวมันเป็นจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือ add ใบเดียวแต่ว่าถ้าอยากทำ sub สองข้างพร้อมกันต้องทำอย่างนี้อ่าเดี๋ยวผมลบทิ้งนะครับ ก็ sub array แล้วก็ num stack นี่เอาเป็นสอง ก็คือสองข้างก็คือตัวนี้มันจะ simulate เป็น sub array ได้แต่เราไม่ได้ทำ sub array เราทำ แอล อาร์ สองแล้วก็คลิก นี่ นี่เราก็เลื่อนมานี่ snap grid เนี่ยมันเลื่อนทีละเยอะๆเห็นไหมครับ เนี่ยผมเลื่อนให้ดูซ้ายขวา วิธีการแก้ก็คืออยากเลื่อนทีละน้อยก็แก้ตัวนี้เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วกัน เดี๋ยวผมลองเลื่อนดูเนี่ยมันจะเลื่อนทีละน้อยๆได้เห็นไหมครับ เนี่ยก็เหมือนโปรแกรมเขียนแบบทั่วไปเลยตัดความถี่ที่เท่าไหร่เห็นไหมครับ preset แปดสิบเฮิร์ตซ์ตามจริงเลย gain ศูนย์แล้วก็ไล่เนี่ย อ๋อนี่ได้แล้วครับ นี่ไล่ เป็นสักยี่สิบสี่แล้วกัน ผมก็ลองเลื่อนดูเนี่ย มันจะได้ซ้ายขวาแล้วครับง่ายๆมันจะได้ทำเร็วๆนะ แล้วผมก็ add เข้ามาอีกนะครับเนี่ย ground sub สักยี่สิบสาม vertical ตัวเดิม โอ้นี่ เอ๊ะชิดแล้ว เนี่ยถ้าไปดูฝั่งนี้มันก็ชิดเหมือนกันโปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะกินสเปคคอมนะครับคอมสเปคต่ำๆ run ไม่ค่อยได้ ส่วนผมคอมผมก็สเปคต่ำอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพยายาม run ให้ดูนะครับ แล้วก็ add เข้ามาอีก ตัวเดิมนี่เลยครับ ยี่สิบสอง นะครับดูตามเมาส์ผมไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมกำลัง add ตัว ซับวูเฟอร์อยู่นะครับ อันนี้เนี่ยได้แล้วเนี่ย ทีนี้ add ตัว line array เข้าไปนะครับ เรา add ข้างเดียวก่อนนะครับ นี่ sub แล้วก็ line array อย่างนี้ floor source อ่า top grid ก็คือเป็นของ เอ็ก แอล ซี นะครับ นี่ เราใช้ลำโพง เอ็ก แอล ซี หนึ่งสองเจ็ด นะครับคือเลือกบาร์ที่แขวนก่อนนะครับเลือกเป็น เอ็ก แอล ซี เป็น bi-amp หรือ tri-amp ตอนนั้น งานนั้นผมใช้เป็น bi-amp นะครับ bi-amp มีหกใบ แล้วก็แขวนรอกกี่ตัวนะครับกี่กี่บาร์นะครับรอกตัวเดียวก็คือ one pick up point นะครับ ความสูงก็ประมาณเจ็ดเมตรยี่สิบประมาณนี้นะครับอ่า Z เจ็ดจุดสองโอ้มาแล้วครับ ลำโพง นี้มันยังไม่ได้ predict นะครับ เราก็เลื่อนผมก็เลื่อนมาให้ตรงประมาณที่กลาง sub นี่ โอ้อ่าหมุนดูนี่ แล้วผมก็จะลอง predict ดูนะครับว่า นี่ตัว line array เราเปลี่ยนชื่อได้นะครับตรงนี้มันจะขึ้นแถบสีเขียวเมื่อเราใส่ความสูงอะไรถูกต้องใส่ pick up point ถูกต้องถ้ามันขึ้นตรงนี้แถวนี้ถ้ามันขึ้นแถบแดงทั้งหมดเราให้มาเช็คที่ pick up point นะครับ อ่าแล้วผมก็จะกด optimize ดูนะครับ อ่าระยะ near field ผมใส่สักสามเมตร far field far field ไม่ต้องใส่ก็ได้ auto height ดู อ่ะ โช มันจะ กำลัง Optimize นะครับ หน้า ทีนี้ พอมัน Optimize เสร็จอ่าผมก็ดูว่างานที่ผมเคยทำมันเอียงประมาณไหน ผมจำได้อยู่ นี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เลยนะครับ เดี๋ยวดูองศาในนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า เป๊ะ เห็นไหมครับ แล้วก็มันจะไม่เป๊ะตรงที่ bar bar แขวนตรงนี้มันไม่ได้เอียงมาก น่าจะประมาณลบแปดองศา อ่า นี่ ประมาณนี้แหละครับ เมื่อเรา predicting แล้วก็คือมันสามารถแก้องศาตามนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย คลิกแล้วก็จะเอากี่องศาคลิกได้เลย คือมันก็เหมือนซอฟต์แวร์ตัวอื่นนะครับ จะให้โปรแกรม Optimize ให้หรือว่าแก้เองก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเลย แล้วก็อ่าอย่างทิวเนี่ย ตัวทิวก็คืออ่ามุมเอียงของตัว bar นะครับ bar flying นี่นะครับ ตัวแขวน แล้วก็ความสูงนะครับ กี่เมตรนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมจะลดอันนี้โปรแกรม Optimize มาที่ สิบ เมตร ผมจะลดลงมาให้เหมือน เหมือนของจริงก็ประมาณเนี่ยประมาณเจ็ดจุดน่าจะเจ็ดเมตร เจ็ดจุดสอง ไม่เกินนี้เนี่ยลดลงมาแล้วครับ เห็นไหมครับอ่าแล้วก็ ผมก็จะกด apply sketch นะครับปั๊บอ่ามันก็จะ apply แล้วก็อ่าตัวนี้มุมอะไรเราได้แล้วนะครับ แล้วก็เรา create mirror copy ก็คือ จะทำข้างนี้ให้เหมือนข้างนี้นะครับเนี่ยอันนี้ได้แล้ว กดโชะไปทีหนึ่งนะไปแล้วครับข้างหนึ่งนี้แล้วผมก็กดอัปเดต Printing นะครับ รอนะครับโปรแกรมนี้ค่อนข้างที่จะกินสเปคนะครับ ไปที่ เอส พี แอล Control นะครับ มันจะให้เลือกว่าเป็น broadband ยี่สิบ เฮิร์ตซ์จนถึง ยี่สิบ เค หรือว่าเป็น Vocal Length หรือว่าเป็นตัว Subwoofer นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับ อ่ะ มาแล้วครับ โทษทีครับ คอมค่อนข้างช้า เห็นไหมครับ จะดูไอ้ตัว Polar Pattern ดูยังไงนะครับ นี่ คลิก อ่ะ ก็จะโชว์ตัว Polar Pattern ลำโพงทั้งหมด ทีนี้ถ้าจะดูแค่ line array เราก็มาดูทางซ้ายนะครับ ที่ Sound Source เนี่ย เราติ๊กไอ้รูปตานี่ออก sub นี่ออกปุ๊บ มันก็เฉพาะ line array อ่า แล้วก็อาจจะกดอัปเดต Predicting ใหม่ปุ๊บ นะครับ เนี่ย อันนี้ก็คือเฉพาะ line array ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้ระยะหวังผลที่ถ้าดูตาม grid ก็คือประมาณ ห้าสิบ เมตร อันนี้ก็คือดูรวมนะครับเนี่ยโดยรวมตั้งแต่ สามสิบ เฮิรตซ์จนถึง สิบ เค อ่าอย่างเงี้ยเราสามารถหรือเราดู vocal range ก็ได้นะครับเกินตั้งแต่ สามร้อย เฮิรตซ์จนถึง สาม เค อย่างเงี้ย ครับโปรแกรมก็จะ simulate ให้นะครับเนี่ย ว่าพื้นที่เป้าหมาย ความดังมันพอไหมนะครับเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมครับโอเคแล้วเนี่ย หรือดูแค่ซับวูเฟอร์นะครับ ตั้งแต่ สามสิบ เฮิรตซ์จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ นะครับเนี่ย ที่จุดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าที่จุดห้าสิบเมตรโอ้ความดังซับวูเฟอร์เหลือเฟือ ตัวนี้ สาม ดี ตัวนี้ก็จะเป็นตัว simulate รวมเลยครับทั้งลำโพง ทั้ง mid high ทั้ง sub ง่ายๆทั้ง พี เอ ทั้ง sub นะครับผมไม่เรียกว่า mid high ดีกว่าผมเพราะว่ามันตัดเป็น full range เป็นทั้ง พี เอ ทั้ง sub อืม เนี่ยหรือดูบอร์ดแบนทั้งหมดเลยนะครับ จนถึงกี่ K แล้วก็กำหนดเอานะครับเนี่ย สัก สิบสาม เค แล้วกันที่ลำโพงตอบสนอง โอ้อ่าลองดู ครับอ่าเดี๋ยวโปรแกรมก็จะ simulate ใหม่นะครับรอแป๊บหนึ่ง การใช้โปรแกรมตัวนี้คอมต้องค่อนข้างที่จะแรงนะครับอพอดีคอมผมไม่ได้ไม่ได้แรงอะไรมากมายก็ต้อง ต้องรอ ครับ เนี่ยที่จุดระยะห้าสิบเมตรยังมี ความดังที่ประมาณร้อยเลยครับเนี่ย อันนี้ก็คือมี air absorption ไปแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงไหนดูตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยผมพยายามวงมันจะมีเลขความดังขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย ทีนี้ไอตัว line array ถ้าเรา optimize ด้วยโปรแกรมเนี่ยนี่เห็นไหมครับ มันจะปรับ gain ให้เราเนี่ยข้อดีเนี่ย ใบที่สามใบที่สี่เนี่ยลบ ศูนย์จุดหก ใบที่ห้าลบ ศูนย์จุดเก้า ใบที่หกลบหนึ่งเห็นไหมครับ พอชีวิตจริงเราก็ไปปรับปรับ gain output ที่ power amp หรือ ถ้า power amp เป็นรวมทีละสองใบแล้วก็ ใช้ controller แยกทีละสองใบสองใบก็ได้แล้วก็ปรับ gain ลบ gain output ออก ถ้าเป็นผมชีวิตจริงระบบเราไม่ได้ไม่ได้ละเอียดขนาดนี้เป็นแบบหยาบๆแล้วก็ อาจจะลบลบสองลบสามที่ใบล่างสุดก็ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ผิดนะครับเนี่ย อันนี้ติ๊กดูโชว์ polar pattern ได้เนี่ยเนี่ยไม่โชว์เห็นไหมครับนี่โชว์ polar pattern จะได้รู้ว่าความดังตรงไหนมันเกิดหลุมตรงไหนถ้าติ๊กโชว์ polar pattern นะครับนี่ แล้วก็ ตัว Cluster View ไม่แน่ใจ น่าจะดูไม่ได้เพราะว่าคอมค่อนข้างที่จะช้า ไอตัว Cut View โทษทีนะครับ ตัว Cut View ก็ เป็นมุมด้านข้างนะครับ คอมค่อนข้างที่จะช้าดูไม่ได้ นะครับไม่เป็นไร ทีนี้เรา add ไมค์ได้นะครับ ไปที่ Acoustic เรา add ไมค์เข้ามาเราจะวัดตรงไหน สมมติเราจะวัดตรงนี้ ตรงกลางนี่ แล้วก็ add ไมค์อีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ดูตามเมาส์ผมไปนะครับ ผมก็จะวัดแถวแถว front of house นี่ ตรงนี้แล้วก็กด auto กด smooth เป็นประมาณหนึ่งต่อหกนี่ auto เนี่ย เราก็จะได้ ตัวกราฟ frequency response ออกมาว่า ไอโปรแกรมเนี่ย มัน simulate ได้ประมาณนี้ แล้วก็ชีวิตจริงแล้วก็เอาเป็น target curve ว่า เออ มันประมาณนี้แล้วกัน มัน พอไป alignment ยิงในโปรแกรมแล้วก็ทำ shape ให้มันใกล้เคียงนะฮะ เดี๋ยว add อีกสักไมก็ได้เนี่ย แล้วก็ดึงมา สักตรงที่เกิดหลุมตัวนี้ อ่าแถวนี้อ่าเดี๋ยวผมดึงมาแถวนี้นี่แถวนี้ นะครับอาอาจจะดูลำบากหน่อยนึงนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็ยังไม่หน่วง delay เช่นสีน้ำเงินนี่อาจจะเกิดพวก อ่า comb filter เพราะว่ายังไม่ได้หน่วง delay อะไร นะครับ ก็ไม่เป็นไรเราก็ดูเป็น เป็น shape ไปนะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ย ก็ประมาณนี้โปรแกรม simulate แล้วก็หมุนดูนี่ หน้างานจริงก็ระยะหวังผลก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมทำให้ดูแล้วนะครับว่า เฮ้ยโปรแกรมเนี่ย มันค่อนข้างที่จะฉลาด หรือถ้าเราไม่มีลำโพงแท้ เรามีลำโพงเทียมแต่มันคล้ายๆกัน เราก็เอาตัวนี้แหละ simulate เป็น เป็น guideline นะครับ เป็น guideline ได้นะครับ เป็นที่แบบผมเพราะว่า ตัวซอฟต์แวร์ค่อนข้างที่จะเป็น เป็นสามมิติแล้วมันดูง่ายนะครับ ส่วนซับวูเฟอร์เนี่ยอยากวางเป็น sub array ก็ลองวางได้ อยากหน่วงเป็น arc ก็หน่วงได้นี่ผมให้ดูนี่ อย่างตัว sub array เนี่ยมันมีให้หน่วง delay ด้วยเนี่ย ให้วางเป็น strength ให้วางเป็น arc เห็นไหมครับ คือโปรแกรมค่อนข้างที่จะอิสระมาก เราก็ลองจัดวางดูว่าหน้างานเราประมาณไหนวางประมาณไหนลูกค้า แบบไหนชอบแบบไหนครับเราก็ลองจัดสรรดู อันนี้ผม อ่า ผม simulate ให้ดูแล้วกันว่าเอ้ย งานจริงที่ผมเคยทำมาเนี่ย มันประมาณนี้ ที่ผมใช้ซอฟต์แวร์รุ่นเก่า simulate นะครับพอดีมันมีซอฟต์แวร์ตัวใหม่ออกมา simulate ผมก็เลยลองใช้ดูว่าเอ้ย มันจริงหรือเปล่าที่เคยทำมามันใช่หรือเปล่า นะครับมัน มันเหมือนที่ ที่เคยได้ฟังของจริงมาไหมนะครับ แต่ว่างานต่อไป อาจจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้ simulate แล้วสำหรับลำโพงตัวนี้นะครับเพราะว่า ค่อนข้างที่จะ เสมือนจริงๆเลยนะครับว่างานจริงค่อนข้างที่จะตรงกับงานจริงมากๆนะครับ ส่วนกราฟตัว ตัว Frequency Response ที่วัดได้งานจริงมันก็ประมาณนี้เลยครับประมาณเดียวกันเลยที่ผมเคยวัดลำโพงตัวนี้นะ ประมาณเดียวกันเลยค่อนข้างที่จะตรงมากๆนะครับ ก็ลองดูนะครับก็ลองดูส่วนตัว line array มันก็ใส่ตัว ใส่ตัว gain ใส่ตัว delay อะไรได้หมดนะครับเนี่ยถ้าดูตามเมาส์ผมนะครับ ชีวิตจริงอาจจะทำให้ไอ เวลาเรา simulate แบบละเอียดก็คือทำให้ตัว พี เอ เนี่ย insert ไอ in phase กับตัว sub นะครับในย่านความถี่ที่มันทับกันอยู่นะครับอันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้มันไอ ทับกันนะครับอาจจะเกิด confusion นิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรมันดูเป็น guideline ได้นะครับโอ้สบายมาก นะครับ ก็ทำให้ดูแล้วนะครับสำหรับใครที่มีลำโพง อี วี หรือมีที่คล้ายๆกันก็ปรับลองปรับใช้ดูนะครับ โปรแกรมต่างๆก็แนะนำไปแล้วนะครับท่านใดมีคำถามก็ไลน์ inbox เข้ามาถามนะครับท่านใดอยากเรียน Sound System Tuning Light Sound Mixing Lighting Design การใช้ Digital Mixer การใช้อุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับข้องกับระบบเสียง แม้กระทั่งแม้กระทั่งการใช้บอร์ดเรื่องระบบแสงใครอยากเรียนกับผมผมก็รับสอนตัวต่อตัวอยู่นะครับส่วนเรื่องราคงราคาเราก็คุยกันเป็น เป็นคอร์สเป็นคอร์สไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Ouisoundman ด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ